วะโอ อนุโมทนาละสัตถาทุกทุกท่านที่ได้มาร่วมกันสร้างบุญในวันนี้ได้มาสร้างสรรค์ ความสามัคคีสร้างบุญบารมี ไว้ร่วมกันทำบุญสร้างไว้ในพระศาสนาวัดพุทธธรรมโมนา ด้วยใจสร้างสรรค์ จำให้ได้นะโยมวัดพุทธธรรมโม อย่าลืมชื่อแล้วกัน ทำบุญสร้างไว้ในพระศาสนาวัดพุทธธรรมโมนา ด้วยใจสร้างสรรค์ทอดพระป่าร่วมต้นสร้างกุศลร่วมกัน ทุกละทุกท่าน ด้วยกันทุกคนหลักธรรมคำสอน หลักธรรมคำสอนขององค์พุทธะให้เลิกลดละสิ่งอกุศล ให้ทำความดีจะได้เป็นสีแก่ตน มีสุขเลิศล้นทุกคนที่มา อันละสังขารของละคนเรา ไม่ยึงไม่ยั่งยืนยาวโลกนะท่านนา เร่งทำความดีก่อนที่จะหมดเวลา ว่า อนิจจาสังขารไม่แน่นอนขอให้ละทุกท่านที่มาวันนี้จงรับพรละทั้งสี่จากฉันละเสียก่อนคิดพูดทำสิ่งใดให้สำเร็จแน่นอนอย่าได้อาวรณ์ละทุกประการ อายุแท้ ให้แค่ร้อยจะมากจะน้อยไปกว่านั้นหรือจะเอาคนละสองร้อยโยม เอาร้อยนี่ก็แย่แล้วนะโอ้โห เอาร้อย อายุแท้ ให้แค่ร้อยจะมากจะน้อย ไปกว่านั้นวันนะ ชวีให้มีสีสั ละผุดผ่องผิวพรรณ ดังเงินยวงสวรรค์ละสุขะให้โยมละสุขีละสุขอย่ามีโอวันลอยล่วงให้สุขละจริงๆเกินสิ่งทั้งปวงสุขเด่นดังดวง พระจันทร์สัลลภภัย โลคาพาดให้โยมละจงคลาดจงคลายเดือดร้อนแล้วสุขยามยืนเดินนั่งและนอนให้สุขทาวรจงเลิศวิไล ให้ลาภและยศจงปรากฏมีเหมือนพระศิวลีผู้ยิ่งใหญ่ขออำนาจจิตลูกเนรมิตถวายฝากคุณโยมทุกท่านเอาไว้ ให้ถาวรอิตละจิตัง ปัตละทิตัง ให้สมดังดังที่ได้อวยพรละผลิออกจากอกได้ดับโลกหนาวเอ่ยร้อน จะหยุดพิมพ์แหล่พรฉันเลยต้องลดกันเสียที ในอลวสาน เออ เออในอลวสานเป็นการสิ้นสุดย่อหน้าสมุติและพรเพียงนี้จะแลลาต่อก็จะได้พอเสียที ให้โยมสุขีสวัสดีแน่นอนเมื่อโยมลาแล้ว อย่าลาลับมา โยมลาแล้วอย่าลาลับโยมจงหวนกลับมากันมาก่อนเมื่อโยมที่มาจากไปโยมที่นี่หัวใจร้อนร้อน ให้แสนอาวรณ์เสียละ